แบบ
นึกถ่ายแล้วถ่ายเห็นเท้า
อืม
ได้สองรูป
หาชุดก็ไม่ทัน
เยอะมาก
แต่นี่ก็เรียบร้อยอยู่นะ
ไม่ให้
เรียบร้อยสุดแล้วแหละ
ทำผมแบบนี้ <laughs> ทำผมแบบนี้ด้วย
แอปเรียบร้อยไปนะ พี่น้ำสวัสดีค่ะ
พี่หนิมใส่วันนี้ใส่ชุดเรียบร้อยมากอะ
นี่พี่หนิมตัดกระโปรงเอง
จริงเหรอ
อืมเก่งอ่ะ
อะไรนะ
เออใส่กระโปรงเองเย็บเอง
อะไรนะ
กระโปรงพี่หนิมตัดเอง
ไง
จริงเหรอ
อืม
ว่ะ
เก่งจังอยากทำเป็นบ้าง แต่แค่เย็บก็
มันต้องมานั่งไอ้นี่โหยรายละเอียดเยอะ
เกลียดอะ
เลิกทำขนมแล้วเหรอ
เกลียดอะ
ต้องคนว่างๆแบบ
ว่างไหม
เลิกทำขนมแล้วเหรอลูก
นั่ง เขาเรียกว่างานอดิเรกเนาะ <laughs> งานอดิเรก
แค่ขนมก็ไม่มีเวลาแล้วอ่ะ
รองเท้าเลย
ในโลกใส่ส้นสูงไงก็เลยแม่เอาพวกนี้ให้ใส่ก่อน โอ้ยกินมาหลายร้านแล้วค่ะเมื่อกี้
โอ้ย แค่นั้น